ทางการท่องเที่ยวของ อำเภอ เราจะได้รับวุฒิส่วนหนึ่งร่วมกันกับทางม.แล้วก็เงินสภาครึ่งหนึ่งหามาแล้วเนาะ แม่บอกหามาแล้วก็ต้องที่สอง รับรองรายงานการประชุม ขออนุญาต
เสนอรายงานการประชุมคณะกรรมการอุตสาหกรรมนะคะ
เป็นคุณค่ะ
เพิ่มเติมอีกไหมคะ ค่ะ งั้น ถ้ากรรมการรับรองรายงานการประชุม ผ่านนะคะ เขาถ่ายรูป แจ้งเพื่อทราบเมื่อกี้ท่านประธานได้แจ้งไปแล้วเป็นลำดับการทำงานขอข้ามไปเป็นวาระที่2นะคะรับรองรายงานการประชุมในเรื่องสืบเนื่องนี้นะคะก็จะเป็นการจัดทำแผนการดำเนินงานเนี่ย เราได้หาวันแล้วก็ได้ทำแผนแล้วก็ได้สรุปแผนการดำเนินงานของสภาออกมาเป็น ไฟล์
ผมขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของแผนนะครับแล้วครับเนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของการวิเคราะห์นะครับแล้ววันนี้ผมก็ตั้งใจจะมานำเสนอร่างแผนนะครับมันได้อยู่4ยุทธศาสตร์นะครับ4ยุทธศาสตร์ผมมองว่าน่าจะครอบคลุมตอนแรกทำได้เป็น5ยุทธผมมองว่ามันเยอะไปแล้วเดี๋ยวอยากจริงๆอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับแล้วก็จะได้ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่สรุปเป็นรูปเล่มทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้องขอความเห็นของที่ประชุมทั้งหมดในร่างฉบับนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะไปทำเป็นเล่ม ซึ่ง
ท่องเที่ยวที่จะมางานเนี่ย มีอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็บอกราคาด้วยให้บอกราคาด้วยนะคะนี่คือเป็นกิโลไหมลูก
เท่าไหร่ขึ้นถนน ถนน ยาวไหม
ที่เราขึ้นถนนใหญ่ประมาณ
ไม่ไกลครับเส้นทางของเราไม่ไกลครับ
ไม่ไกล
จากตรงไปโนนฟ้าแดดเจดีย์ฟ้าแดดแล้วก็กลับ
อ๋อ
แค่นั้นค่ะ
ครับ
ถึงโอ้ตรงนั้น
แค่นี้ ไม่ไกลมาก
โอ้แค่นั้น
แล้วก็สามารถซื้อเฉพาะเพจโลโก้ที่ติดแม่เหล็กที่ติดกระเป๋าเสื้อนะคะได้นะคะ250 บาท แล้วก็ จะมีอีกชุดหนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ ไหมเทียมสีแดงซึ่งราคาจะอยู่กับวาระที่4เป็น
เอามาดูใหม่ได้
4.2 สรุปที่ผ่านมา เอาเลยเนาะรายงานการประชุม กิจกรรม
กิจกรรม
ของฝากที่ระลึกนะคะ แต่จะไม่รวมแต่อันนี้เราถามความเหมาะสมเข้ากองกลางใช่ค่ะ20นั้นจะเอาเข้ากองกลาง
กำลังจะถามว่ากองกลางเราได้เท่าไหร่
ในรูปแบบ
ไม่ใช่สภาเข้าใจ
ให้มันยั่งยืน
ค่ะ
ให้เขาดูแล
ก็คือรูทเนี่ยตอนนี้เราทำเส้นทางก็คือออกจากคูเมืองหลังจากที่ตรงจุดถ่ายพระธาตุเพื่อที่จะออกมาทะลุโผล่ตรงวัดนะคะอยู่ตรงคลองใหญ่ที่อยู่ตรงต้นใต้ต้นโพนะคะก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ชมใบเสมา
มีนักท่องเที่ยวปลอมใช้คำนี้ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวจริงแต่เป็นนัก
หลงทาง หลงทาง นักท่องเที่ยวจัดตั้ง
ใช่ค่ะทีนี้ ลักษณะของนักท่องเที่ยวจัดตั้งที่เราจะทำขึ้นมาเนี่ยไหนๆเราจะร่วมมือกันแล้วเนี่ย
ถ้าองค์กรเยอะเราก็เอาวันละสององค์กรก็ได้
ค่าพระค่าพราหมณ์ ค่าเสลี่ยง
ก็ได้
แล้วเราก็จะมีค่าไปจ่าย ทำอะไรมิจะมางาน
มา ลองนั่งให้เขาเห็น
แม่ก็ว่าถ้าสั่งก็จะเดิน
เรียบร้อยปั๊บเราเข้าคุยเลย
คือ ถ้า 5วันเนี่ยมันยังน้อยไปเนาะ
มันอยู่ที่เราจะเข้าคุยถึงท่านไหมถึงผู้ใหญ่ไหมใช่ไหมคะท่าน
ถ้าเราเข้า ถ้าเราทำงานจริงๆเนี่ย
ถ้าเข้า
ที่หนึ่งนะครับซึ่ง
ขออนุญาตเพิ่มวิสัยทัศน์เข้าไปในการขับเคลื่อนผู้ประกอบการ
ครับ อ๋อตกหล่นนะ
ด้านการท่องเที่ยว
<laughs> ขอบพระคุณครับ
เทศกาลรำวง แล้วก็พฤศจิกา1 วัน แล้วก็จะมีการประกวดวงดนตรีให้เยาวชน มีส่วนจะเรียกว่ากิจกรรม ดนตรีในสวนนะครับ แล้วก็เดินไปต่างประเทศ เพราะว่ามันมีเรื่องของประกันมีเรื่องของงาน ก็ได้ประสานทางสมาคมโลจิสติกส์ขอนแก่นประสานทาง หอการค้าจังหวัดขอนแก่น น้ำด้วยที่เวียดนามนะครับได้สัมปทานเลย มีธนา
เป็นไม่รู้เรื่อง ทำไงครับ ประเทศรุ่นจิ๋วรุ่นอะไรต่างๆที่มีความรู้เนี่ยควรเตรียมพร้อมไว้ตรงหน้าประตูอันนี้หนึ่งนะฮะ อันที่สองคือตำรวจท่องเที่ยวครับตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเราควรจะให้ททท.ของกาฬสินธุ์เนี่ย ประสานกับทางตำรวจท่องเที่ยวขอนแก่นเขาคุมอยู่แล้วนะครับ